ครับสวัสดีครับวันนี้เพจบ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์นะครับพามาชมพูลวิลล่าที่เขาใหญ่นะครับอันนี้เราจะพามาชมวิลล่า GREEN 4นะครับสำหรับพักได้8คนสูงสุด14ท่าน4ห้องนอน4ห้องน้ำบรรยากาศล้อมรอบนะครับจะอยู่ ขุนเขาเลยครับข้างหลังบ้านนี่ติดเขาเลยนะครับนี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็จะเป็นโครงการที่ไม่มีรั้วกั้นทักหลังเลยครับค่อนข้างให้ความสุขเขาเรียกครับปลอดโปร่งนะครับร่มรื่นนะครับ ต้นไม้ใหญ่ที่นี่เยอะครับเป็นโครงการเก่านะครับแต่บ้านเป็นบ้านที่รีโนเวทใหม่ นะครับบ้านก็จะมีสระว่ายน้ำนะครับมีชานนั่งเล่น แบบนี้เลยครับแล้วก็มีตะข่ายด้านหน้าเห็นไหมฮะ อยู่ที่นี้แต่บ้านนี้ที่ติดกันตอนนี้ยังไม่มีใครมาทำอะไรนะครับณวันที่เรามาถ่ายแล้วก็ยังไม่คิดน่าจะอีกนานที่จะมีคนไปอยู่เพราะเหมือนเป็นบ้านที่ทาสียังไม่รีโนเวทค้างไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นชานนั่งเล่นนะครับแล้วก็มีตะข่าย นะครับผมตรงนี้บ้านจะเป็นกึ่ง2 step นะครับด้านล่างจะเป็นที่จอดรถ นะครับจะจอดรถได้ 2-3 คันแล้วก็มุดเข้าไปด้านล่างด้านล่างจะเป็นครัว indoor นะครับครัวไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับนี่วิวของหน้าบ้านเดี๋ยวผม pan ให้ดู นะครับผม คือค่อนข้าง private นะครับไม่ค่อยมีใครมารบกวนด้านหน้าตรงข้างหน้าก็จะเป็นเขานะครับตรงนี้วิวเขาจะเยอะมากและด้านหลังบ้านเราติดเขาเลย นะครับผมเข้า บ้านเนี่ยครับทางนี้นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูก่อน นะครับเข้ามาก็จะเจอห้องรับแขกนะครับ ห้องรับแขกตกแต่งสไตล์มินิมอลนะครับน่ารักน่ารักสีสไตล์พาสเทลแล้วก็รวมถึงไม้ นะครับทำให้ดูน่ารักอบอุ่นตรงนี้ตรงโซฟานี่ถอดไปซักนะครับพอดีลูกค้าเพิ่งออก นี่ครับอันนี้ก็จะมีคาราโอเกะนะครับแต่คาราโอเกะนี้ต้องเสียชำระเงินเพิ่มนะครับเขาถึงจะมาติดตั้งให้เป็นราคา 1,000 บาท นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่1กันขอโทษนะครับอันนี้จะเป็นมินิบาร์เล็กๆของ ในห้องสมมุติพวกกาชากาแฟหรือเครื่องไมโครเวฟนะครับจะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางของห้องแรก นะครับอาบน้ำได้มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่2นะครับห้องนอนที่2ข้างหลังติดเขาเลยเดี๋ยวเราเปิดม่านให้ดูนะครับก็จะเป็น2ท่านนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำในตัวมีเครื่องทำน้ำอุ่นเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราเปิดวิวด้านหลังบ้านให้เลยเพราะหลังนี้ข้างล่างด้านหลังติดเขาจริงๆอากาศก็จะเย็นกว่าปกติเนี่ยครับด้านหลังก็จะเขียวขจีไม่มี ใครมาวุ่นวายเลยครับ มีกระจกเล็กๆบริการนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่2กันครับห้องนอนที่2จะเหมือนห้องแรกแต่ไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับติดเขาเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาเป็นห้อง master bedroom นะครับแล้วก็มีกึ่งๆโซฟาแล้วก็ห้องส่วนใครที่เสริมส่วนใหญ่จะเสริมห้องนี้กันนะฮะ นี่ครับผมก็ให้ดูวิวนี่ครับมีพัดลมจริงๆอยู่ห้องรับแขกนี่ครับ แล้วก็เตียงก็จะเป็นเตียงแบบ master ตกแต่งสไตล์สีพาสเทลสีชมพูนะครับเราไปดูห้องน้ำของ master กัน ห้องน้ำของ master นะครับก็จะมีแยกโซนเปียกแห้งนะครับมีที่แขวนผ้าเช็ดตัวนะครับสุขภัณฑ์แล้วก็เป็นอ่างล้างหน้านะครับผมส่วนเดินออกมาด้านนี้ก็จะเป็น terrace นะครับ เป็นห้อง master แบบนี้ฮะเดี๋ยวผม pan กลับไปให้ดู นอนก็จะเป็นวิวอย่างเงี้ยครับ นี่ครับเป็น terrace ด้านนอก ด้านนี้ครับเป็น terrace ออกมาอากาศเย็นนะครับวันนี้20กว่าองศา นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้างจานเผื่อใครไม่อยากเดินลงไปทำล้างจานอะไรด้านล่างมีโต๊ะบริการตรงนี้ก็สามารถเอาเก้าอี้ด้านล่างนะครับมาตั้งตรงนี้ได้เป็น terrace ล่างชิลๆนี่ครับชิดเขาอย่างนี้เลย นะครับเดี๋ยวเราไปดูครัวกันสั้นๆนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับเราเดินมานะครับจากด้านบนเรามาดูห้องนอนห้องที่4กันครับห้องที่4จะอยู่ในห้องนี้ครับพอดีวันนี้ลูกค้าเพิ่งออกก็ยังไม่อาจจะไม่ได้เรียบร้อย 100% นะครับจะอยู่ด้านล่างสำหรับห้องเสริมหรือเด็กๆนะครับมานอนห้องนี้ได้มีแอร์นะครับเย็นแน่นอนนะครับมีโต๊ะเสริมอย่างที่ผมบอกสามารถไปตั้งด้านบนได้มีเก้าอี้เสริมนะครับมีถังน้ำแข็งบริการนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นครัว นะครับครัวไทยใช้เตาแก๊สปิกนิกถ่านเตาบาร์บีคิวแบบนี้ริมสวนนี้เลยครับบรรยากาศแบบนี้เลยครับใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เพจบ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ